สวัสดีค่ะ แอนจุลารัตน์วงทองคำค่ะ
นายกำธรสุขศรีครับผมชื่อเล่นชื่ออันครับ
พี่รู้จักกับพี่อั๋นตั้งแต่ปีสี่หกตอนพี่อั๋นบวช แล้วก็กลับมาเจอกันอีกทีตอนปีห้าหนึ่ง
ที่รู้จักกันก็พอดีทางบ้านไปเที่ยวที่ระยองอะครับและแอนก็ไปด้วยครับ
ใครจีบใครก่อน อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน ใครจีบใครก่อน
ผมน่าจะจีบก่อนนะครับ
เดี๋ยวนะ ตอนที่เจอกันอ่ะ ก็คืออั๋นน่ะ คือตามพี่ไปทุกที่ คือไปตรงไหนก็ตามไปด้วย ก็เลยมีแต่คนงงว่า เอ้ย มันเดินตามเขาทำไม มันต้องมีจุดประสงค์อะไรสักอย่าง แล้วก็พอคบกัน พอคุยเจอกันตรงนั้น แล้วก็คุยกันได้สักพักหนึ่ง คุยโทรศัพท์กัน เพราะเมื่อก่อนไม่มีไลน์ ไม่มีเฟซ ก็คุยโทรศัพท์กันมาเรื่อยๆ ก็ ก็นานหลายเดือน กว่าจะตกลงเป็นแฟนกัน
ก็เวลาจีบกันก็ตามภาษาครับคุยกันอะไรกันอย่างเงี้ยครับตกลงกันเป็นแฟนมันอธิบายไม่ถูกอะแต่คือถ้าถามว่าคบกันมานานไหมก็พอสมควรอยู่
ประทับใจอะไร <laughs> ไม่มีอะไรประทับใจ ก็แต่ประทับแต่ว่ามีก็แค่คือเป็นคนเสมอต้นเสมอปลาย คือเก้าปียังไงก็เหมือนเดิม
ที่ประทับใจในตัวแอนก็คือเขาเป็นคนเก่งแล้วก็เข้ากับทางบ้านของผมได้ครับ
ของขวัญชิ้นแรก และชิ้นเดียวด้วยนะ <laughs> คือนาฬิกาคาซิโอที่ซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิด ชิ้นแรก ปีแรก แล้วก็หลังจากนั้นก็ ก็ไม่มี
ของฝันชิ้นแรกที่ผมให้แอนก็คือนาฬิกาครับผม
ไม่มี เป็น คือมันนานแล้วว่ามันเก้าปีแล้วอะคือมันสมควรที่ถึงเวลาต้อง ต้องแต่งแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือลุงเขาอยากให้แต่งด้วย ลุงไตรศักดิ์อะค่ะ ก็คือเขาอยากให้แต่งก็เลย เราก็เลยตกลงกันว่า เออ มันถึงเวลาแล้วแหละ ก็คือเราคงต้องแต่งกันแล้วแหละ
การขอแต่งงาน ไม่ไม่ไม่มีการขอครับก็คือคุยกันและมีทาง ญาติผู้ใหญ่ของฝ่ายผม เขาก็บอกว่าเอออยู่กันมานานแล้วนะ พร้อมที่จะแต่งงานกันแล้วหรือยังก็เลยตกลงแต่งงานกันครับ
เราคงต้องแต่งกันแล้วแหละ
มีอะไรอยากบอกพี่อั๋นไหมคะ
มีอะไรอยากบอกอันไหม ก็ เก้าปีผ่านมาเป็นยังไงก็หลังจากนี้ก็ขอให้เหมือนเดิม แล้วก็ให้รักและดูแลกันแบบนี้ตลอดไป
แบบก็อยากจะบอกกับแอนว่าก็ คบกันไปนานๆแล้วก็ทำตัวให้เสมอต้นเสมอปลายกันอย่างนี้ตลอดไปครับ ผมต้องขอขอบคุณ พ่อและแม่ของแอนด้วยครับถ้าไม่มี สองคนนี้ผมก็คงไม่มีวันนี้ครับ
แล้วก็ส่วนแอนขอขอบคุณป๋ากับแม่ของอันนะคะที่รักและเอ็นดูแอนเหมือนลูกมาตลอดนะคะแล้วก็ถ้าไม่มีท่านสองคนก็คงไม่มีวันนี้ของเราทั้งสองคน แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือก็ขอขอบคุณนะชื่นครอบครัวนิติกังวานพัฒน์นะคะที่ ช่วย support เราในหลายๆเรื่อง แล้วก็ สิ่งที่ทำให้เรามีวันนี้ได้ก็คือท่านสจไตรศักดิ์นิติกังวานพัฒน์ซึ่งเป็นคุณลุงของอั๋นที่อยากให้เราสองคนมีวันนี้ ถึงแม้ว่าวันนี้ท่านจะไม่ได้อยู่กับเราแล้วแต่ก็ยังไงเราก็ยังระลึกถึงท่านเสมอแล้วก็ต้องขอขอบคุณที่ทำให้เราสองคนได้มีวันนี้และสุดท้าย
ผมต้องขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมในงานวันนี้ด้วยครับผม
ถ้าขาดตกบกพร่องตรงไหนไปก็เราทั้งสองคนก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
เธอคือทุกสิ่งในความจริงในความฝัน คือทุกอย่างเหมือนใจต้องการ เธอเป็นนิทานที่ฉันอ่านก่อนหลับตาและนอนฝัน เธอคือหัวใจไม่ว่าใครไม่อาจเทียมเทียบเท่าเธอฉันโชคดีที่เจอได้ตกหลุมรักเธอ ได้มีเธอเคียงข้างกัน คงจะมีเพียงเธอทำให้โลกนั้นหยุดหมุนเพียงเธอสบ ตาฉัน คงจะมีเพียงเธอที่หยุดหัวใจของฉันไว้ตรงนี้ ตรงที่เธอ เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทางหัวใจฉันมีเธอเพียงคนเดียว เธอคือรักจริงฉันยอมทิ้งทุกทุกอย่างเพียงเพื่อเธอในฟ้าให้มาเจอ ให้เธอคู่กับฉัน ให้เราได้เดินเคียงข้างกันนับจากนี้ คงจะมีเพียงเธอทำให้โลกนั้นหยุดหมุนเพียงเธอส่ง ตาฉัน คงจะมีเพียงเธอที่หยุดหัวใจของฉันไว้ตรงนี้ ตรงที่เธอ เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทางหัวใจฉันมีเธอเพียงเธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่เฝ้ารอฉันจะขอภาวนาต่อหน้าฟ้าแสนไกล นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทางหัวใจฉันมีเธอเพียงคนเดียว จะทุกข์หรือยามที่เธอนั้นสุขใจยามป่วยไข้หรือสุขกายสบายดีฉันอยู่ตรงนี้ และจะมีเพียงเธอทุกวินาทีจะอยู่ใกล้ไม่ห่างไกลจะเคียงชิดไม่ห่างไปไม่ไปไหน เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทางหัวใจฉันมีเธอเพียงเธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอเพียงเธอที่รอฉันขอภาวนาต่อหน้าฟ้าแสนไกล นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด เกิดชาติไหนฉันมีเธอ มีเธอเพียง คนเดียว